เรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์นี้ เปิดเผยโดยพันเอกสมจริงสิงหเสนีค่ะ ท่านเป็นนายทหารนอกราชการ เป็นอดีตผู้สื่อข่าวและช่างภาพของกองทัพภาคที่สาม ที่ได้เล่าว่าเขามีความประทับใจกับสมรภูมิรบที่มีชื่อว่ายุทธการภูขวาง ซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้โปรดเกล้าให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งตอนนั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารตำรวจตระเวนชายแดน และราษฎรในพื้นที่ เนื่องจากถูกผู้ก่อการร้ายพรรคคอมมิวนิสต์โจมตี ซึ่งในหลายๆครั้งที่นั่นถูกลอบโจมตีทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่คนไทยยังคงภาคภูมิใจคือ ในหลวงรัชกาลที่สิบ หรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ในขณะนั้นได้เคยเสด็จมาทรงเยี่ยมให้กำลังใจแก่ตำรวจทหารและก็เจ้าหน้าที่อส ซึ่งถือว่าเป็นรั้วของชาติถึงพื้นที่อันตราย อีกทั้งยังได้ทรงร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารแนวหน้าอีกด้วย ในเหตุการณ์นั้นเริ่มต้นจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จถึงพื้นที่บ้านห้วยมุ่นด้วยเฮลิคอปเตอร์ ทันทีที่พระองค์ทรงฟังการบรรยายสถานการณ์ทั้งหมด พระองค์ก็ทรงรับสั่งกับแม่ทัพภาคที่สาม ขณะนั้นด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่าจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ และแม้ว่าแม่ทัพภาคที่สามจะกราบบังคมทูล ทัดทาน ห้ามพระองค์ไม่ให้เสด็จไป เพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจและอันตรายเกินไป แต่พระองค์ก็ยังทรงยืนยันหนักแน่นว่า ชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้ และเดี๋ยวนี้ จากนั้นเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงประทับเฮลิคอปเตอร์ พระที่นั่งไปยังพื้นที่ประสบภัย ยังไม่ทันที่เฮลิคอปเตอร์จะจอดดี พระองค์ก็กระโดดลงในความสูงประมาณ สิบสอง เมตร แล้ววิ่งหลบฝ่ากระสุนที่ปลิวว่อนไปมาอย่างกล้าหาญ ขณะที่ผู้ก่อการร้ายได้ใช้อาวุธปืนเล็กระดมยิงเข้ามายังฐานบ้านหมากแข้งอย่างหนัก พระองค์ได้ทรงออกคำสั่งให้ทหารที่ตามเสด็จมาด้วยทุกคน แยกย้ายกันนำทหาร ยิงตอบโต้ผู้ก่อการร้าย และมีคำสั่งให้ปืนใหญ่จากฐานบ้านห้วยมุ่น ยิงถล่มผู้ก่อการร้ายทันที พร้อมกันนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จไปยังหลุมบุคคล รอบฐานปฏิบัติการ ทรงให้คำแนะนำแก่ทหาร ถึงวิธีวางกำลัง การจัดฐาน และวางระบบป้องกันตนเอง รวมทั้งทรงแนะนำเรื่องการกำหนดมุมยิงของปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดด้วย จนเวลาสี่โมง ผู้ก่อการร้ายก็ยังระดมยิงก่อกวนอยู่ไม่ขาดช่วง ในหลวงรัชกาลที่สิบ จึงทรงบัญชาการให้ทหารยิงตอบโต้ พร้อมสั่งการให้ชุดปฏิบัติออกลาดตระเวน โดยพระองค์ก็ยังทรงไม่ฟังคำทัดทานจากแม่ทัพภาคที่สาม ที่เกรงว่าพระองค์จะทรงได้รับอันตราย ทรงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดลาดตระเวนด้วยพระองค์เอง พร้อมทั้งรับสั่งว่า ฉันต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหาร ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ขอบคุณค่ะ